สวัสดีครับผม Hat Walk with เรานะครับ ก็วันนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นคืออยู่ๆ พอผมมาถึงร้านปุ๊บลูกน้องที่ทำงานโดนตะขาบต่อย แล้วเราก็ต้องพาไป หาคลินิกหรือหาโรงพยาบาลหรือหาอนามัยแถวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมดูแล้วว่าคลินิกมันหยุด ผมก็เลยแบบเอาละ ต้องไปหาที่ไหนวะเนี่ย กลายเป็นว่า search เจออยู่ที่ที่หนึ่งคือ เป็นอนามัยอยู่ตรงวัดกำแพงใกล้ๆแถวนี้แหละครับ ไปครับเดี๋ยวไปดู มีอะไรบ้าง โอ้ปวดหัวแต่เช้าเลยบ๊ายบายครับ เอาล่ะแล้วก็ มาถึงกันแล้วนะ อนามัยวัดกำแพง เดี๋ยวจะพาเด็กเข้าไปละ จะดูว่าเด็กต้องฉีดยาหรือเปล่าหรือมีอาการแพ้อะไรไหมเพราะว่าเด็กบอกว่า มีอาการปวดหัว แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อคืนน่ะตัวร้อน มีไข้ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่าเหมือนกินยาแก้ปวดไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปลองดูกันว่าหมอจะว่ายังไงอะไรยังไงนะครับไปครับอยู่ที่อนามัย แถวแถววัดกำแพงนะครับ เนื่องจากว่าลูกน้องโดนตะขาบกัดตั้งแต่ตี2เมื่อคืน แล้วตัวเราเองอะเพิ่งมารับรู้เรื่องเมื่อเช้า ก็เลยแบบวิ่งวุ่นเพราะว่าเนื่องจากคลินิกแถวเนี้ยก็คือปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิดหมดเลย ก็ ตอนนี้ก็เข้าไป รับการรักษาเรียบร้อยแล้วแต่ยังโชคดีที่เขาไม่ได้แพ้อะไรนะครับ รอดูกันว่าเป็นไงบ้างไปครับ นี่นะครับบรรยากาศอนามัยวัดกำแพงนะครับที่เราพาลูกน้องมา
นี่ลูกน้องนะครับ เสร็จแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ก็รอจนเสร็จแล้วนะครับ หมอยังบอกว่าโชคดีที่ไม่มีอาการอะไรเท่าไหร่ก็เลยจ่ายยาตามอาการเท่านั้น ยังโชคดีนะไม่เป็นไรนะ แล้วโดนตั้งแต่ตี2นะครับ ก็กลับแล้วนะครับสรุปแล้วก็ ให้ ยาแก้แพ้กับยาแก้ปวดมา ก็ราคาอยู่ที่120 บาทครับ ไม่แพงนะ สำหรับการตรวจ เพราะว่าลูกน้องผมไม่ได้แพ้ หรืออะไรนะครับ ไปดีกว่าครับปิดคลิปดีกว่า บ๊ายบาย